สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะก็เป็นตัวแทนนะคะในการนำเสนอความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการนะคะ ซึ่งจะมีทั้งข้อปฏิบัติ และก็ข้อควรระวังอะไรบ้างนั้น ทางกลุ่มของพวกเราเนี่ยได้จัดทำสถานการณ์จำลองไว้แล้วค่ะ สามารถรับชมได้เลยค่ะ
เพื่อนๆอาจารย์บอกให้ทำแลบได้แล้ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวจะกาวก่อน
ได้เลยมา
ไม่ได้เอาเสื้อกาวมา
นี่เราเอามาให้แล้ว ใส่เลย
ขอบใจนะ
วันหลังพามาด้วยนะเข้าห้องแลบอ่ะต้องใส่เสื้อกาวทุกครั้ง แล้วก็ถ้ามีแมสก็ต้องใส่แมสเพื่อกันสารระเหย แล้วก็ใส่แว่นด้วยเพื่อกันป้องกันสารระเหยเข้าตาหรือว่าสารกระเด็นเข้าตา อาจจะทำให้ตาบอดได้ แล้วก็ใส่เสื้อกาวจะต้องติดกระดุมทุกครั้งนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนไม่ติดกระดุมเนี่ยเผื่อแบบสารใช่ไหมมันหกใส่เพื่อนแบบนี้แล้วเพื่อนก็จะอาจจะเสื้อเหมือนพอสารเป็นกรดใช่ไหมเสื้อก็จะขาดโชคดีถ้าโดนเสื้อแต่ถ้าโดนเนื้อเราเนี่ยเนื้อเราอาจจะเปื่อยยุ่ยได้ ได้รับอันตราย แล้วก็เพื่อนให้มัดผมด้วย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำแลบใช่ไหมแล้วผมเราอะลงไปในกรดหรือว่าโดนไฟอาจจะเผาไหม้หัวเพื่อนได้นะคะ
พับได้ไหมเพื่อความเท่
ใจเย็นๆเพื่อนอย่าพับดีกว่า
ติดไม่หมดได้ไหมอ่ะ
ติดไม่หมดไม่ได้ต่อให้ร้อนเพื่อนก็ต้องติดให้หมดนะคะ
โอเคค่ะ
เราป้องกันเพื่อตัวของเพื่อนเองนะคะ เอ๊ะอะเพื่อน เพื่อนจะนำน้ำเนี่ยมากินในห้องปฏิบัติการไม่ได้นะคะ เพราะว่าการที่เพื่อนรับประทานน้ำหรือดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยอาจจะมีแบบสารเนี่ยเวลาเราอยู่ในห้องใช่ไหมคะสารจะอยู่ทุกที่เลยเหมือนเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนเนี่ยได้ทำการทดลองก่อนแล้วเพื่อนมารับประทานน้ำคือเพื่อนใช้มือที่ยังไม่ได้ล้างหรือว่าใช้มือที่จับสารมาแล้วปิด ปากขวดแบบนี้แล้วเพื่อนดื่ม สารอันตรายอาจจะเข้าไปในสู่ร่างกายของเพื่อนได้นะคะ ดังนั้นเราไม่ควรนำน้ำหรืออาหารมารับประทานในห้องปฏิบัติการนะคะ
ขอดูการทดลองหน่อยดิว่าเหมือนกันเปล่า
อ่ะเพื่อนทำแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพื่อนห้ามแต่งหน้าเข้ามาในห้องปฏิบัติการนะคะ เพราะว่าการที่เพื่อนเนี่ยนำเวชสำอางเนี่ยมา แต่งหน้าในห้องปฏิบัติการ สิ่งเหล่านี้อาจจะมีสารที่อาจจะทำปฏิกิริยากับสารที่เราทำการทดลองอยู่ก็ได้นะคะ มันอาจจะติดไฟกับหน้าเพื่อน หรือมันอาจจะเกิดแบบกรดอาจจะทำปฏิกิริยาแล้วเกิดกรดทำให้หน้าเพื่อนเนี่ยแบบ แสบร้อนได้นะคะ ดังนั้นเพื่อนไม่ควรที่จะนำเครื่องสำอางเนี่ยมาแต่งในห้องนะคะ
งั้นเราเอาน้ำไปวางข้างนอกก่อนนะ
ได้เลยเพื่อน
เราไม่แต่งหน้าแล้ว
โอเคพรุ่งนี้อย่าเขียนคิ้วมานะ
โอ้ลืมอันนี้
เอ๊ะ ไฟใครเนี่ยจุดตั้งไว้ การที่เรานะคะจุดไฟตั้งไว้แบบนี้นะคะ คือจะอันตรายมากๆเลยนะคะ ทุกๆ ครั้งที่เราทำการทดลองที่ใช้ไฟนะคะ เราไม่ควร จุดไฟตั้งไว้แบบนี้นะคะ ถ้าหากเราไม่ใช้แล้วนะคะ ให้เราเนี่ยนำฝานี้นะคะ ปิดเลยค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับตัวผู้ปฏิบัติการแล้วก็ห้องแลบนะคะ
มันคันตาไว้เนี่ย คันตาคันตา
เพื่อนเป็นอะไร เป็นอะไรหรอ
มันคันตาเมื่อกี้เราเทสารไป
แล้วเพื่อนเอามือไปขยี้ตาหรอ
อืม
แต่ว่าเพื่อนทำการทดลองอยู่ เพื่อนจะเอามือไปขยี้ตาไม่ได้นะ เพราะว่ามือของเพื่อนเนี่ยอาจจะติดไปด้วยสาร แล้วพอเพื่อนเอาไปขยี้ตาใช่ไหมมันจะทำให้ตาของเพื่อนเนี่ย ระคายเคือง ดังนั้นเพื่อนควรจะไปเอามือเนี่ยไป ล้างก่อน แล้วก็ทีนี้เพื่อนออกไปดูตาข้างนอก ถ้าสมมติมันระคายเคืองมากๆเนี่ย ก็ให้เพื่อนเนี่ยไปโรงพยาบาลนะ โอเค ไปดูนะ อ้าว เป็นอะไร
สารหกค่ะ
สารหก เพื่อนจะทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าสารหกให้เพื่อนเนี่ยรีบตั้งสารก่อนนะ แล้วเพื่อนเนี่ยไปล้างภายใน 15 นาที เพื่อ เผื่อเป็นกรดหรือเป็นสารอะไรเนี่ย ถ้าเพื่อนเนี่ยมาล้างก่อนใช่ไหม มันจะได้ช่วยให้ มันเจือจาง แสบไหม
นิดนิดค่ะ
โอเค เพื่อนล้างก่อนนะ
ดีขึ้นแล้ว
โอเค ดังนั้นเวลาเพื่อนโดนสารเนี่ยเพื่อนไม่ควรเอามือเช็ดตรงนี้นะ เผื่อสารเนี่ยมันทำปฏิกิริยา แล้วทำให้เพื่อนเนี่ยแสบ หรือว่าถ้าเป็นกรดแรงๆเนี่ย มือเพื่อนอาจจะเปื่อยได้นะ
เอ๊ะอันนี้ผลการทดลองคิดยังไงอ่ะเอาอะไรมาคูณกับอะไรอ่ะ
อาจารย์ให้สูตรมาแล้ว แล้วก็เนี่ยมันสารนี้ใช่ เพื่อน เพื่อน เพื่อนหยุดค่ะหยุดค่ะ หยุดค่ะ พฤติกรรมแบบนี้นะคะ เล่นกันในห้องแบบนี้มันไม่ดีนะคะมันจะทำให้เหมือนถ้าเพื่อนเนี่ยวิ่งกันอยู่ใช่ไหมคะหกล้มนะคะ บาดเจ็บนะคะไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเหมือนมีเพื่อนทำการทดลองเนี่ยอาจจะเป็นไฟหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วเพื่อนแบบวิ่งไปชนนะคะ ไฟไหม้นะคะ ห้องปฏิบัติการไหม้นะคะ หรือว่าเพื่อนอาจจะทำแบบสารอันตรายเป็นกรดแบบเนี้ยโดนเพื่อนวิ่งไปชน โดนแขนโดนเนื้อเพื่อนไหม้แล้วก็เพื่อนสามารถ รับความบาดเจ็บได้นะคะ ดังนั้นเราไม่ควรวิ่งเล่นหรือว่าหยอกล้อกันในห้องปฏิบัติการนะคะ
ไปปิเปะสารดีกว่า
น่า
อะไรนะ
กลิ่นมัน
ใส่อะไรนักกันหนาวันนี้
ลองดมดูป่ะ กลิ่นมันฉุนๆว่ะกลิ่นอะไรวะเนี่ย
เพื่อน ทำแบบนี้ไม่ได้ทั้งสองอ้ายทำแบบนี้ไม่ได้เลยนะทั้งสองคน คืออันเนี้ยดมสารไม่ได้เลยนะเพื่อนเพื่อนจะทำแบบนี้ไม่ได้แล้วเพื่อนก็จะดูดสารไม่ได้ มาจะบอกให้นะถ้าเพื่อนดมสารแบบเนี้ยทุกสารถ้าสารไหนมันระเหยนะ มันจะเข้าไปสู่โพรงจมูกเพื่อนใช่ไหมมันจะไปทำลายเยื่อบุในโพรงจมูกของเพื่อน หลังจากนั้นเพื่อนก็จะไม่รับกลิ่นอะไรอีกเลย ถ้าเพื่อนฉีดน้ำหอมเพื่อนก็จะไม่ได้กลิ่นอะไรอีกเลย และเพื่อน เพื่อนจะทำแบบนี้ไม่ได้เพื่อนจะดูดสารจากปาก ถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นกรดขึ้นมา เพื่อนปากเพื่อนเปื่อยยุ่ย ไม่ได้ แล้วถ้าสมมติไม่ได้เป็นสารเป็นกรดแต่ถ้าเพื่อนแบบดูดใช่ไหมมันเผลอเข้าปากเพื่อนลงสู่คอ ตาย ไม่ได้นะเพื่อนจะทำแบบนี้กันไม่ได้
เอาละค่ะก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ สถานการณ์จำลองเกี่ยวกับความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการนะคะ ซึ่งจากทางที่กลุ่มของพวกเรายกตัวอย่างมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่บางส่วนนะคะ ดังนั้นนะคะในการทำการทดลองเนี่ยเราจะต้องควรคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเราก่อนนะคะเป็นอันดับแรกแล้วก็ความปลอดภัยของเพื่อนร่วมห้องด้วยค่ะ
กลุ่มของพวกเรานะคะก็จบการนำเสนอไปเท่านี้ค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสารุตาสุทธิสังค่ะ รหัส 61E148034 ค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชรีพรมูสกะ รหัส 61E148039 ค่ะ
ดิฉันนะคะนางสาวโซเฟียทิพย์บันตีค่ะ รหัส 61E148041 ค่ะ
ค่ะดิฉันค่ะ นางสาวกัญญากรจุนรัตน์รหัส 61E148049 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดิฉันนะคะนางสาวฉัฐฐิมาภรณ์ ฉิมพงษ์ค่ะรหัส 61E148057 ค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ปิดสิปิดเลย
แขนสั้นอะ
<laughs>